สบายดีสบายดีตอนเช้าๆเด้อกับเสียงแหบๆ <laughs> สบายดีตอนเช้าๆเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็กินข้าวแล้วก็เลยว่าจะเดินทางออกไปเมืองเชียงค้อเนาะก็เลยมาแวะเบิ่ง แม่น้ำเนาะคือ อันนี้คือแม่น้ำมาเด้อทุกคนเด้อ ขี่รถมาแล้วมันมีทางลงน้องตุ๊กก็เลยพาพี่หน่อยลงมาดู ใสมากเลย น้ำใสๆพา ลงย่าง เรามาเที่ยวเนาะเราอยากลงที่ไหนอยากแว่ที่ไหนอยากดูอะไรก็ ดูเนาะทุกคนเนาะอยากเบิ่งบันเดอกับเบิ่ง เขาขุดเป็นบอเป็นบอนี่เขาเอาเด้อดอกเขาน่าจะเอาทรายเนาะพี่หน่อยเนาะ
เอาหินเอาทรายแหละน้ำหมุนด้วยน่ะ
เออ เขาทำสวนกันเยอะ ถ้าน้ำขึ้นน่ะ ขึ้นสูงมากเลยนะเนี่ย น้ำขึ้นให้รีบตักใช่ไหม หาปลาเนาะแบบนี้เนี่ย ก้อนหินใหญ่มาก มีปลาปะเนาะ มีปลาปะเนาะ แบบน้ำลอด น่าจะมีปลาอยู่เด้อ ตรงนู้นใช่ไหม มี น้ำใสๆอย่างนี้ใครยิ่งสวยเลยแหละ สวยมาก หาปลาเนาะนี่เนาะ น้ำแห้งมากเลยนั่นเนี่ย ป้าทุกคนหูบ ก้อนหินอันนี้คือหัวใจเลย หัวใจ ไปเลย ตรงไหน
ไม่รู้ ตรงนี้ไม่ได้หรอกนะ นูนมากอ่ะ
สวยอ่ะ มีน้ำอยู่ ไปนู่นก็ได้ย่างอ้อมบน บรรยากาศตอนเช้า สวยๆ งามๆขนาดอากาศดี ยังบ่ร้อนหลายเนาะทุกคน ข้างหน้าก็คือสวนมากใหม่ของ ประชาชนเนาะแล้วก็มีทรายหาปลาเลยทุกคน นะค้างตรงนู้นนะตรงนู้น ตรงนั้นเนาะทุกคน รู้ว่าทุกคนเห็นบ่ตรงซูมใช้โทรศัพท์ซูมเท่านั้นแหละ แล้วมีต้นมะขามบักหลายเป็นมากบักหลาย ต้นมะม่วงต้นมะกล้วยสวนกล้วยเขา ถ้าน้ำขึ้นมากๆเนาะใช้เรือ ข้ามฟาก
ข้ามฟาก
ทุกคนมีหาอาหารอยู่วันนี้คือแบบสุดยอดเลย สวยอ่ะเพราะว่าทำนาหมดปีเนาะ ไป จะเดินเหรอ
เดินไปเด็กมันหนีอยากเห็นอยากเดินตามเด็กเลย
<laughs>
วิ่งนะคะ
เด็กน้อยเขาไปซ่อนลาดนาเนาะ แต่ว่าคนกำลัง เริ่มดำนาเฮ็ดนาแซงเนาะ เฮ็ดว้าวิวดีเว้ย ทำตูบเยอะๆเนาะ ทำอยู่เทิงนู่นด้วย จะได้สวยๆแบบ
ต้องใส่ยางบนมองงามมาก
กำลังออกดอก <laughs> วิ่งอย่าง <laughs> พี่หน่อยนี่น่ากลัวมั้ง <laughs> บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปพูดกันเลย
<laughs>
ที่เลือก
ทุกคนเนี่ยเรากำลังเดินทางออกมุ่งหน้าเสือเมืองเชียงค้อได้ทุกคนเด้อแล้วก็มาเจอเด็กๆเขา ไปสอนหาปลาเนาะ ตัวนี้ยิ่งน่ารักเลย ตามต้อยๆ <laughs> น่าลายด้วย
เอาเลยนะ
อยากได้แบบมะพร้าวแบบมีกามพร้อมนะ เบิ้งนะเด้อเฮ้อได้แซ่บๆเด้อเอ็ม ทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาหอดบ้านสบสานแล้วเนาะหอดเมืองเชียงค้อ มาหอดบ้านสบสานต้องกินมะพร้าวเด้อเพราะว่าอยู่เขตนี้คือมะพร้าวหลายที่สุดแล้วเนาะทุกคน เฮ้ ป้าตรงนั้นยังหลายพี่ดูดิ
นะ
นู่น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  เยอะไหม
เออมันอยู่คนละฝั่งกับเราไง
เออ
เอาแซ่บๆอ่ะสีนี้แซ่บสีนี้แซ่บสีไหนแซ่บ
เอานั่นเนาะ มันเสียมันจะแบบมันอ่อนอันนี้
เออเอาที่มีเนื้อด้วย
เอา
กินเนื้อด้วย
เอานั่นเลยมือเนาะ
เสียงโศก
เสียงโศกเนอะเฮาก็บ่ฮู้จักปานเดินเนอะเนาะ
เสียงโศก
เมื่อวานกินแล้วมันเปรี้ยวไง
เอาวันนี้กินตอนเช้าอ่ะ
อืมน้ำมันก็เหมือนกันแหละถ้าไม่มีเนื้อมันก็จะเปรี้ยว
แม่ทับแม่ให้ได้เหลือนี่นะ สิ้นแห้งโอ้ บาทสบสานมะพร้าวหลายที่สุด เลือกเองเลยเหรอ
เปล่า
เสียงโศก
เขาเลือกให้ อืมทิ้งเลย
เสียงโศกเสียงโศกเนาะ
เสียงโศก ถ้ากล้ามเยอะคือถูกหวย
เหรอ
<laughs> ถ้ากล้ามเยอะคือถูกหวย
เนื้อเยอะอะนะ
ใช่เนื้อเยอะคือถูกหวยนะเนี่ยได้เยอะๆไง
คือถูกหวย 400 ล้าน
และดูยังไม่
เหมือนถูกหวยอ่ะพี่นั่งรอกิน
ให้นั่งตากแดดเลยอ่ะ
อ๋อ
นางเท่งคุณบอก
จะเข้าโฮมก็เข้าดิ
อืม นั่งตากแดด
เออเมมีหลาย
มีเหรอ
มีบ่
ยัง
ไม่มี
นี่มีหน่อยๆ
ป้าน้อยๆชิมก่อนเนอะ
น้อยให้เอาทอนไหมทอนไหม ทอรุดนี่ บอ
อันนี้ก็อ่อนแล้วมั้งเนี่ย
ชื่นใจ เหมือนเสียงโซกอ่ะ
อ่อนเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนที่นั่นแหละ
อืมทำไมเก็บอ่อน อันนี้น่าจะแก่มานิดนึง โชคดีหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม
โอ้ พี่หน่อยโชคดี
โชคดีหน่อย
ถูกหวย เอ้า พี่หน่อยถูกหวย
<laughs> โชคดี
ชิมดู อย่างนี้แหละคนเฮงเนาะ คนไม่เฮงกินอย่างนี้ไปเถอะ
อ่ะลองชิมมาชิมดู
อืม อร่อย
หลอดดูดดิ
เว้ย
เฮ้ย วางก่อนเนี่ยโอ้ยโถ
โถจะโซเทพสักหน่อย ตัวนี้อร่อยเว้ยขอได้ไหม
อ่ะอร่อยไหม เปลี่ยนใหม่ดีหาอีกลูก
<laughs> ไม่ ตัวนี้ก็ได้ อืม แวะกินน้ำมะพร้าว
หมดแล้วน่ะ
ดูดบนแล้วเหรอ ให้เขาผ่าใน
เอาอีกสิเอาอีกเอาสิจะกินอีกอ่ะเอาอีก
บอกินไว้เดียวก็ไม่ไหวแล้วมั้ง อย่างเท่ อืม
มาคนละซี่กับพี่
โบเอาบวง
โอเค
ร้านนี้น่าจะขายดีเนาะ
มะพร้าวมันเป็นเอืองนะ
ดูกราบดิ
อืม
อืม ดูดไม่หมดสักที <laughs> อิ่มแล้วเนี่ย อร่อยไหม
อร่อยยังไม่ทันได้กินเลย
อ้าว
อันนี้ของหนู
ยังไม่กินแล้วก็ อร่อยเสย พาเถอะ เอ็มพาเถอะ ลองพาดู
นี่น้องตุ๊ก
โอเค พี่ไม่กินอีกเหรอ
กินแล้วแบ่งให้กินว่าลูกนั้นมันไม่มีเนื้อไง
มีอยู่
พี่ไม่เห็นกับตัวหรอก
หน่อย
มีอยู่
มีนิดเดียว
อืม อืม อร่อย
นิ่มก็ออก
ทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็ฮอดบ้านแสแล้วเนาะก็มาแบบชมบรรยากาศอยู่ขัวอูหวานแสขัวนี่ก็เป็นขัวที่พ่อแม่ประชาชนใช้ในการเดินทางข้ามน้ำมานั่นเองเนาะทุกคน เมื่อก่อนนี่ก็จะใช้เป็นขัวไม้ไผ่คือกับอยู่เมืองแอดที่น้องตุ๊กพาพี่หน่อยไปดูเนาะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีหลายโครงการที่แบบว่าช่วยเหลือแล้วก็เฮ็ดขัวเนาะทุกคนเนาะเป็นขัวสลิงแล้วก็สามารถ ขี่รถข้ามอาจจะ ລົດອີແຕັກ ລົດຮອນໄດນ້ອຍໆເນາະ ສາມາດຂ້າມໄດ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ເກີນນ້ຳໜັກເນາະ ຖ້າບັນທຸກໜັກເກີນໄປ ເພິ່ນຈະບໍ່ໃຫ້ຂ້າມຂົວນີ້ເດີທຸກຄົນ. ກະເຮົາຈະເດີນທາງເມືອງແອດໄປຫາເມືອງຊຽງຄ້ອ ກໍປະມານ 10 ກິໂລເນາະທຸກຄົນ. ດຽວນີ້ກໍເຂົ້າເຂດເມືອງຊຽງຄ້ອແລ້ວ ເຂົ້າເຂດໝູ່ບ້ານສົບສານ ໝູ່ບ້ານແຊ ຄືໝູ່ບ້ານທີ່ມີໝາກພ້າວຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍເລີຍພາພີ່ນ້ອຍແວ່ຊິມໝາກພ້າວ ແລ້ວກໍແວ່ເບິ່ງຂົວອູ່ຊົມທຳມະຊາດໄປເນາະທຸກຄົນ.
ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ເທດສະບານເມືອງຊຽງຄ້ອ. <laughs> ຮອດລະເດີເທດສະບານ แต่เหมือนไม่มีอะไร แต่ก็มีอะไร
อันเท่าไหร่
อันนี้อันหนึ่ง 2000 นี่อันหนึ่งอัน 1000
อันนี้
อันนี้ 2,000
นั่นแหละ
คนละอันก็ได้นะพี่ จิ้ม
กินชิม
หยิบเลย
โอ้ย แข็ง
มันเป็นมันต้นไง
เนี่ยเหรอ
เออ
เอาชิม ชิมมา
เป็นไง หวาน
หวานโอเค รสชาติโอเค แต่แข็ง อันนี้อะไร
อันนี้เป็นไส้มะเขือก มันอ่อน
ลองชิมบ่
ชิมหมดแหละ
อันเดิมมีมะเขือก อันเดิมมีมันอ่อน เลือกให้ได้บ่
มันบ่เห็นเลย
ตอนจืนมันลุ ตอนจืน มีกล้วยแล้วเนาะ
มีกล้วยนะ อันตัวนี้แม่นกล้วย
ตัวนี้มันกล้วย อันนี้ 4,000 แล้วเนาะ อันนี้อันเท่าไหร่
อัน 1000
อัน 1000 เนาะ สอง สี่ เอาหก 10,000 พอดี
กินก่อนเนาะ
โอ้ย เพิ่นไปลัดเอาอยู่นอกพุ่นเด้
ທຸກຄົນ ເຮົາກໍແວ່ຕະຫຼາດເມືອງຊຽງຄ້ອໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເຮົາກໍຂີ່ລົດອອກມາແຖວໝູ່ບ້ານເນາະ ກໍມາເຈີທາງຕັດອອກເສັ້ນທີ່ເຮົາມາຕອນເຮົາມາແຕ່ຊຳເໜືອເນາະທຸກຄົນເນາະ ເສັ້ນຕັດສອດໜອງຄ້າງ ກໍເລີຍມາເບິ່ງທົ່ງນາແຖວໝູ່ບ້ານແຖວນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໝູ່ບ້ານຂອງເມືອງຊຽງຄ້ອ ກະເພິ່ນຈະຕິດປ້າຍສັນຍະລັກຂອງເມືອງຊຽງຄ້ອຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ກັບທົ່ງນາ.
ທົ່ງນາຂັ້ນບັນໄດນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ຄືປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງທາງເມືອງແອດ ຊຽງຄໍ້ ສົບເບົາ ກຳລັງເຮັດນາເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ກຳລັງດຳນາແຊງ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິຂີ່ລົດອອກໄປເມືອງສົບເບົາ ກໍຄືກໍບໍ່ໄກເດີທຸກຄົນເດີ ຈາກເມືອງຊຽງຄໍ້ຫາເມືອງສົບເບົາ.
ເຖິງສົບເບົາແລ້ວ. ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ເຮົາມາຮອດເມືອງສົບເບົາແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຫາທີ່ພັກ ແລ້ວກະໄດ້ທີ່ພັກແລ້ວເດີ ຄືເປັນທີ່ພັກຢູ່ເມືອງສົບເບົາ ຢູ່ເກີດຕະຫຼາດເນາະ. ດຽວເຮົາຈະມາຣີວິວຫ້ອງພັກໃຫ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າມັນຈະໂອເຄບໍ່. ຄືຈະນອນກັບນຳກັນເນາະ ສອງຄົນ. ດຽວໄປຣີວິວ. ขึ้นมาถึงแต่ไม่มีกุญแจใช่ไหม
ถึงก่อน ห้อง 10 ใช่ไหม
ห้องเบอร์ 10 โอเค ไขดู โอ้ ตรงนี้มีระเบียงด้วย
โอ้ ได้อยู่ เตียงใหญ่กว่าที่นู่นเลย
โอ้ หรูหรา ราคา 150,000 แล้วนี่
นะ แสนก็เท่ากันนี่
เท่ากัน
อ้าว มีทีวีด้วย ป๊าด ไม่ได้ เดี๋ยวหมวกก็ตกแตก
ดูห้องน้ำสิ โอ้ โอเคอยู่ เอาการ์ดมาเสียบ
ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກເຮົາໄດ້ທີ່ພັກແລ້ວ ເຮົາກໍອອກມາຈາກທີ່ພັກເຮົາ ບໍ່ໄກເນາະທຸກຄົນເນາະ ພາກັນຍ່າງເລາະຕະຫຼາດເນາະ ວ່າມີອັນໃດກິນແດ່ບໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຂາຍແລງແລ້ວ ຄືໄມ່ມີອະໄລເລີຍຈ້າ ບໍ່ມີອັນໃດປານໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຕ້ອງໄປຮ້ານອາຫານ ແວະຮ້ານອາຫານ ຊອກກິນສຽບເອັນ ຫຼື ປີ້ງເອັນເນາະທຸກຄົນ. ຕະຫຼາດຄືໜ້າເດີ່ນເດີ ມີເດັກນ້ອຍແບບມາຂາຍຂອງ ເລີກຮຽນແລ້ວກໍມາຂາຍຂອງ ຂາຍຂອງກິນເນາະ. ປາໂຕນີ້ໂຕໃຫຍ່ຂະໜາດເນາະ ປາໄນ ປານ້ຳມານັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າມີອັນເຮືອນຄົນຮູ້ຈັກ ດຽວຊື້ປາໂຕນີ້ໄປກິນເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາໄມ່ຮູ້ຈັກໃຜ <laughs> ບໍ່ຮູ້ຈັກເພິ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືເລາະຊົມ ເລາະເກັບບັນຍາກາດ ກະນ້ອງຕຸກອາດຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ທຸກຈຸດເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່ານ້ອງຕຸກຂັບລົດເນາະ ນ້ອງຕຸກກະຂາຕັ້ງກ້ອງນ້ອງຕຸກກະຫັກເນາະ ນ້ອງຕຸກກະເລີຍມັນຕ້ອງໃຊ້ ມັນໜີບຄໍເສື້ອບໍ່ໄດ້ ກະເລີຍ ສາຍໂຕສັ້ນເນາະ ກໍເລີຍມັນໜີບຄໍເສື້ອບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບລະຫວ່າງທາງປານໃດເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ສຳລັບເຮົາອອກຈາກຊຽງຄ້ອຕອນເຊົ້າມາຮອດສົບເບົານີ້ກໍເປັນຕອນທ່ຽງໆພໍດີເນາະທຸກຄົນເນາະ ທ່ຽງໆປະມານບ່າຍນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາກໍຊິອອກເດີນເລາະທ່ຽວແຖວເມືອງນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກເຮົາເລາະເດີນຕະຫຼາດມາແລ້ວ ເຮົາກະຍ່າງມາເລື້ອຍໆ ກະຍ່າງມາແຖວໂຮງຮຽນປະຖົມເນາະ ຍ່າງເລາະແບບຊອກຮ້ານສຽບເອັນເນາະທຸກຄົນ. ກໍເລີຍມາເຈີນ້ອງໆທີ່ແບບວ່າຫຼິ້ນບານ ຫຼືວ່າຫຼິ້ນໝາກບານນັ້ນເອງ ເຕະບານກັນຢູ່ເນາະທຸກຄົນ. ກໍເລີຍເຂົ້າມາລົມ ເຂົ້າມາຢອກເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ເດັກນ້ອຍທຸກຄົນຄືແບບໜ້າຮັກແຮງເນາະ ຄືອັນນີ້ຄືເດັກນ້ອຍໆທີ່ແບບວ່າຮຽນປະຖົມ ຮຽນມັດທະຍົມ ມ.1 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ມ.1 ຫຼືວ່າຮຽນ ປ.4 ປ.5 ເນາະ ຄືມາຫຼິ້ນເຕະບານຢູ່ເດີ່ນຂອງໂຮງຮຽນເນາະທຸກຄົນ. ໂຮງຮຽນນີ້ກໍຢູ່ໃກ້ໆນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືມົງໄປທາງໜ້າທາງຫຼັງຂອງນ້ອງໆ ຄືໂຮງຮຽນມັດທະຍົມກັບປະຖົມເນາະ ຂອງເມືອງສົບເບົານັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ເດັກນ້ອງທຸກຄົນນີ້ຄືແບບໜ້າຮັກແຮງເນາະທຸກຄົນ. ກໍເປັນອີກໜຶ່ງບັນຍາກາດໄດ້ສຳຜັດ ໄດ້ຢອກໄດ້ຫຼິ້ນນຳສູ່ນ້ອງໆເນາະທຸກຄົນ. ກໍເປັນບັນຍາກາດທີ່ແບບວ່າເຮົາຫາເຫັນໄດ້ຍາກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເດັກນ້ອຍດຽວນີ້ກໍຄືຫຼິ້ນໂທລະສັບ ອາດຈະບໍ່ອອກໄປຫຼິ້ນກິລາ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ເດັກນ້ອຍເຂົາສົນໃຈເລື່ອງກິລາ ຟຸດບອນ ເຕະບານ ອັນໃດຫຼາຍຢ່າງເນາະທຸກຄົນ.
ແຖວນີ້ມີຮ້ານ
ແຕ່ວ່າເຮົາໄປແລ້ວເຂົາບໍ່ເຕະ ເຂົາມາລົມນຳເຮົາເລີຍເສີຍ.
ຄ່ຳຈຶ່ງເປີດ.
4 โมง
ເອົາ ດຽວນີ້ກໍ 4 ໂມງແລ້ວເດ້.
ເຈົ້າຕົວະ 6 ໂມງນີ້ລະ ເຈົ້າ ເອີຍ ຕົວະ
ເຈົ້າຕົວະຂ້ອຍແລ້ວ.
ເຈົ້າຕົວະຂ້ອຍແລ້ວ. เออ ร้านชินจีอะ 4-5 โมง นี่กี่โมง
4 โมง
นี่ 4 โมงอะ
4-5 ทุ่ม
เออ
ໂອເຄ
ว่าอะไรนะ
ເອົາລົງຕິກຕັອກໃຫ້ເຈ້ນ້ອງເບິ່ງແດ່.
โอเค รู้ช่องยัง รู้ช่องแล้วไหม อ่ะ บอกช่อง
ຕິດຕາມມາຕຸກແມ່ ຊ່ອງຢູທູບສາວລາວຊຳເໜືອ.
ສາວລາວຊຳເໜືອ.
ໄປເສີດໃນຢູທູບເດີ.
ໂດຍ.
ເຫັນໜ້າຕົວເອງທຸກຄົນມັນນະ.
ຊ່ອງເລີຍແຫຼະ.
เดี๋ยวคืนนี้แหละ เดี๋ยวลงเลย
ສາວລາວຊຳເໜືອ.
ສາວລາວຊຳເໜືອ. ຢູທູບຫຼືວ່າ
ຢູທູບ.
ຖ່າຍນອນຢູ່ເລີຍ.
ລີນ່າ ບ້ານພັກລີນ່າ.
ລີນ່າ ລີນ່າ ລີນ່າ.
ລີນ່າ.
ລີນ່າ ໄປຖ່າຍ
ບາຍບາຍ.
ແລ້ວກໍຕັດອອກມາทางนี้เลย แหม ทุกคน ຊີ້ນຈີ່ หอมๆ
สบเบา
ຊີ້ນຈີ່ສົບເບົາ พาพี่หน่อยมากิน อุ้ย สาวเยอะอะ แบบขี่รถกายก็แบบยิ้ม ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ເຮົາກະຢູ່ເມືອງສົບເບົາເນາະ ກໍມື້ນີ້ກະຊິນອນຢູ່ເມືອງສົບເບົາ ແລ້ວກໍໄປເລາະກັນ. ກະເມືອງສົບເບົານີ້ນ້ອງຕຸກອາດຈະບໍ່ໄດ້ພາໄປແບບຕາດນ້ຳເຕີບ ເພາະວ່າມັນໄກ ໄກເນາະ ເພາະວ່າມັນຢູ່ເກີຊາຍແດນພຸ້ນເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກກະຟະ ມື້ນີ້ກໍມານອນຢູ່ທີ່ນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ຫ້ອງພັກກໍລາຄາ ຫ້ອງພັດລົມກໍ 150,000 ເນາະ ຖ້າເປັນຫ້ອງແອກໍ 170,000 ເນາະ. รถจอดไว้ตรงนี้เนาะทุกคน แต่น้องตุ๊กรู้สึกเหมือนกลัวหาย <laughs> กลัวหายอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ສ່ວນມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິນອນນີ້ ແລ້ວກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລກົດແຊເນາະ ກົດຕິດຕາມນ້ອງຕຸກຊ່ອງສາວລາວຊຳເໜືອ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຕຸກເນາະ ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ ເພາະວ່າຍັງຊິພາພີ່ໜ້ອຍໄປທ່ຽວອີກຫຼາຍທີ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງສາວລາວຊຳເໜືອແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ. ມື້ນີ້ກໍຢູ່ສົບເບົາເດີທຸກຄົນເດີ. ມື້ອື່ນອອກເດີນທາງ.